ถูกดีพร้อมบนเนื้อที่ 200 ตารางวาเจ้าของขายเพียงในราคา 680,000 บาทเท่านั้นเอง พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะสวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามโอ๋ Channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงนี้กันแปลงนี้แปลงไหนก็คือแปลงนี้แล้วกันเนาะนี่แปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ไม่เยอะเลย ใครที่กำลังมองหานะคะ ที่ดินเอาไว้พักผ่อนพักอาศัย หรือจะทำเป็นบ้านสวน หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่โอจะพาชมวันนี้ เนื้อที่แค่ 200 ตารางวา กำลังจะบอกว่า 2 ไร่ไม่ใช่นะคะ 200 ตารางวาหรือ 2 งานนั่นเองนะคะ หรือครึ่งไร่แล้วกันเนาะที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆ ถมดินแล้วนะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ ผ่านหน้าแปลงทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ ตรงนี้ถมดินแล้วด้วยนะคะ แปลงนี้ทางเจ้าของขายนะคะ ตอนนี้ขายแบบด่วนมากเลยนะคะ เพียงราคาที่ต้องการแบบด่วนสุดๆเลย ตั้งไว้แค่ 680,000 บาท เท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองได้เลย พิกัดของที่นี่นะคะ อยู่ที่บ้านเหล่าเดินนะคะ หรือว่าตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเองการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่ ถ้าใครที่จะเข้ามาดูที่ดินตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจับ GPS มาได้นะคะ ซอยบ้านเหล่าเดิน 7 นั่นเองเข้าซอยมาเพียงแค่ประมาณ 80 เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลย ลักษณะที่ดินเป็นรูปแปลงที่สวยมาก แล้วก็ติดถนนด้านหน้า เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะเห็นไหม อ่ะระหว่างทางเข้านะคะ เราจะขับรถมานะคะ ตรงเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะเข้าซอยเนี่ยเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมีเพื่อนบ้านเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้หาของกินง่ายใกล้ตลาด ใกล้วัดวัดเราเดินห่างจากตรงนี้ประมาณแค่ 400-500 เมตรเองนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านแถวนี้เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะ ใครที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะ บอกเลยว่าอบอุ่นมากๆ แล้วก็เพื่อนบ้านน่ารักมากๆเลยนะคะ และสิ่งสำคัญคือที่ดินเนี่ยราคาไม่แพงด้วย ท่านใดสนใจนะคะ ลองแวะเวียนกันเข้ามาดู แต่ตอนนี้โอจะพาชมก่อนลักษณะของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหน อยู่ตรงไหนยังไงนะคะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้ชมถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าที่ก่อนนี้เลย นี่คือถนนสาธารณะที่จะผ่านที่ดินของเรานะคะ ซึ่งอยู่ในซอยนะคะ ซอยเหล่าเดิน 7 นะคะ เข้าซอยมาห่างจากซอยถนนลาดยางนะคะ ถนนหลักที่เข้าชุมชนเนี่ยห่างกันเพียงแค่ 70-80 เมตรเท่านั้นเองนะคะ มีเพื่อนบ้านตรงทางเข้านะคะ และอยู่ติดกับเราก็มีเพื่อนบ้านเช่นกันนี่เลย ข้างๆของเรานะคะมีสวนไผ่นี่ ที่ดินของเรานะบรรยากาศดีมากเงียบสงบมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหม ตรงนี้นะคะไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตตรงนี้ประมาณ20 เมตรแล้วก็ลึกเข้าไปประมาณ40 เมตรโดยประมาณนะรวมๆแล้วก็คือตามโฉนดเลยก็คือ200 ตารางวาเต็มนะคะนี่ ลักษณะที่ดินจริงๆแล้วอะค่ะที่เจ้าของขายไม่ใช่อะไรนะไม่มีเวลาเข้ามาดูแลความจริงที่ดินแปลงนี้เจ้าของลงต้นไม้ไว้เยอะนะมีผลไม้เยอะมากๆเลยที่ลงไว้แต่ว่าตอนนี้เสียดายนะคะตายหมดแล้วนะคะเจ้าของก็เลยตัดสินใจนะคะขายราคาถูกๆราคาเพียงแค่ 680,000 บาทเท่านั้นเองราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดด้วยนะคะท่านใดสนใจก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้ตรงนี้พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะนี่ ราคา 680,000 บาทเนื้อที่200 ตารางวาอยู่ในชุมชนเดินทางสะดวกสบายมากๆใกล้ตลาดโอคิดว่าน่าจะไม่แพงเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ได้มีการถมดินไว้นานแล้วนานมากนานพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดินแข็งแล้วค่อนข้างจะ ไม่ต้องมานั่งทำอะไรแล้วนะคะสร้างบ้านลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะตรงนี้มีอยู่นิดนึงคือว่าเราต้องล้อมรั้วเพิ่มนะคะแล้วก็สร้างบ้านโอคิดว่าน่าจะดูแบบว่าเป็นบ้านสวนน่าอยู่มากๆเลยนะคะส่วนน้ำประปาและไฟฟ้านะคะก็ผ่านหน้าที่ของเราเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้นอกจากมีเพื่อนบ้านตรงที่เราจอดรถอยู่เห็นไหมคะนี่ ตรงเข้าไปด้านหลังรถเราเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่นะแล้วก็มีอยู่ตลอดด้วย นะเพื่อนบ้านดั้งเดิมนะคะคนพื้นที่ตรงนี้เลยนะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆเลยนะคะ โอจะพามาชมด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้นะคะทุกคน นี่เลย ด้านท้ายตรงนี้นะคะเจ้าของเนี่ย ได้มีการทำร่องน้ำไว้เวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำก็จะไหลผ่านตรงนี้นะคะ นี่เลย น้ำไหลผ่านแต่ว่าตอนนี้หน้าแล้งน้ำไม่มีเลยนะคะถ้าเราไม่โอเคเราก็ถมปิดไปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะขุดเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆให้มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นก็สามารถที่จะปรับจะทำได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนด้านท้ายของเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นสวนไผ่นะคะแล้วก็มีสวนผลไม้มีเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบตรงนี้นะคะ ใครที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวนะคะการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเช่นกันเนาะ นี่เลยตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายสุดของที่ดินนะแล้วก็แพลนกล้องไปด้านหน้าให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศแบบรอบๆนะคะ ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วกันเนาะมีต้นไม้บ้างนะคะมีต้นไม้บ้างแต่ว่าอาศัยร่มเงาของเพื่อนบ้านที่อยู่ล้อมรอบเราเนาะบนที่ดินของเราจริงๆมีต้นไม้เยอะมากนะคะณตอนนี้คือต้นไม้เสียชีวิตหมดแล้วเนื่องจากเจ้าของเนี่ยไม่มีเวลามาดูแลเจ้าของอยู่ใกล้นะคะก็เลยตัดสินใจขายดีกว่าเนาะนี่ ตรงนี้นะคะนี่อันนี้คือต้นชะอมนะชะอมยังหลงเหลืออยู่ ต้นไม้ต้นนี้หน้าด้านมากเลยนะคะไม่ยอมตาย <laughs> หน้าด้านมากเลย โอเคการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะอุ้ยฝั่งตรงข้ามดูสิ มองเห็นไหม <laughs> สับปะรดเต็มไปหมดเลย แต่ที่คนอื่นนะไม่ใช่ที่เรา ให้รู้สึกหมั่นเคี้ยวเล็กๆแล้วกันเนาะนี่ว้ายเยอะไปหมดเลย สับปะรดนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยนะสนใจยังไงก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยนะคะทุกคนค่ะตรงนี้นะคะขอย้ำให้อีกรอบนึงคือพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะหรือว่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้านเราเดินนั่นเองนะเนื้อที่ตรงนี้คือ200ตารางวาหรือ2งานนะคะทางเจ้าของต้องการขายในราคา 680,000 บาทราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยจ้า โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ